สวัสดีครับ เรียนรู้กับผมลุงตี่ CEO เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของความสำเร็จในทางธุรกิจว่าเขาทำการอย่างไรบ้าง คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ร่ำรวย เขามีความคิดอย่างไรกันบ้าง ข้อ 1 เขาเรียนรู้จากความล้มเหลวความผิดหวังในอดีต เมื่อมีการล้มเหลวในอดีตที่ทำให้เขาผิดหวังท้อแท้ในการทำธุรกิจ เขาไม่ได้ท้อถอยนะครับ ความล้มเหลวนั้นคือโอกาสที่สำคัญที่เขาได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดในอดีต และปรับปรุงแก้ไขจุดบอดในทางธุรกิจของตัวเองและทีมงาน และพัฒนาไปสู่เป้าหมายที่เขาได้ตั้งไว้ ข้อ 2 ผู้ที่ประสบความสำเร็จ เขาเชื่อว่าเขาสามารถเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา ถ้าเรามองถึงสินค้า มันจะมีการวิจัยมีการพัฒนา แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค และเมื่อมองย้อนกลับไป ผู้นำเหล่านั้น เขาก็เชื่อว่าเขาสามารถจะต้องพัฒนาและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะการพัฒนาความรู้และทักษะของเขาเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เขาไปถึงเป้าหมายได้อย่างง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้จะอย่างไรก็ตามมันต้องเริ่มจาก mindset ที่พร้อมที่จะเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆ แต่อุปสรรคของเราที่ในการที่จะเรียนรู้ เรามักจะอ้างว่าอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ไม่มีเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำและบางคนยังต้องทำงานประจำเต็มเวลาอีก สิ่งที่พอจะทำได้คือทำให้ทุกวันของเราเป็นการเรียนรู้ โดยทำจากสิ่งที่ง่ายที่สุด คือเริ่มเปลี่ยนแปลงมุมมองของตัวเองก่อน ข้อ 3 นะครับ ผู้นำผู้ที่ประสบความสำเร็จ เขาสามารถยอมรับในด้านลบของตัวเองได้ ทุกคนเกิดมาไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แม้ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน คุณจะประสบความสำเร็จมาแล้วมากน้อยเพียงใด แต่ก็ยังมีด้านลบของตัวเองอยู่เสมอ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณจะต้องมี growth mindset ยอมรับตัวเองในทุกๆด้าน ทั้งด้านบวก ด้านลบ วิธีการง่ายๆ คือลองถาม feedback จากเพื่อนร่วมงาน คนรอบๆข้าง แล้วเรานำ feedback เหล่านั้น ไปพัฒนาเพื่อให้ตัวเราก้าวไปสู่จุดยืนที่ดีขึ้น ข้อ 4 ผู้ที่ประสบความสำเร็จ ผู้ที่เป็นผู้นำ เขาจะคิดว่าสิ่งที่ท้าทายเป็นของหวานที่แสนอร่อยสำหรับเขาสำหรับนักธุรกิจส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ เขาจะชอบเผชิญกับสิ่งที่ท้าทาย สิ่งที่เป็นงานที่ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะพัฒนาให้เขาเก่งขึ้นเก่งขึ้น ความท้าทายเหล่านั้นจะทำให้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แล้วเขาสามารถจะทำงานที่ยากขึ้นเรื่อยๆได้ เหตุผลหนึ่งที่เขาสามารถ ทำแบบนั้นได้และเขาชอบที่จะเผชิญความท้าทายนั่นคือเขามี growth mindset อีกเหมือนกันครับ เขาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะช่วยให้เขาพัฒนาและเติบโตต่อไปได้ในอนาคต ข้อ 5 อุปสรรคไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญสำหรับเขาแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเขาได้ลองทำหรือยัง บางจังหวะของชีวิตเรามักจะเจออุปสรรคปัญหาอยู่เสมอ แต่เรานั่นเองแหละ มักจะยอมแพ้และถอยไปไม่สู้กับมัน ผู้นำผู้ที่ประสบความสำเร็จกลับมองเห็นว่าอุปสรรคเหล่านั้นไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นโอกาสที่เขาได้ลองทำสิ่งใหม่ๆได้ลองพัฒนาปรับปรุงธุรกิจของเขาและเมื่อไหร่ที่เขาก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ยิ่งมากเท่าไหร่จะทำให้โอกาสที่เขาเก่งขึ้นเขาประสบความสำเร็จมากขึ้นเขาสามารถแข่งขันในตลาดได้ เมื่อปัญหาเดิมๆกลับเข้ามามันดูง่ายเลยสำหรับเขา